โอ้ นี่นะคะ อยากไปกราบมากแต่ว่าสวยป้าอยากไปกราบองค์นี้ไหลบ่ได้กราบจักเทีย
สาธุสาธุลูกหลานเดินทางมาจากขอนแก่นขอ
เนี่ยแสดงว่า เนี่ยนะคะ โอ้โห สวยมากนะคะ เป็นพระที่สวยมากค่ะ เนี่ยนะคะ ก็อยู่รถนั่นไง เนี่ยนะคะ จะอยู่ตรงกับข้างหลังเจดีย์ใหญ่พอดีเลยค่ะ เนี่ยนะคะ หลังเจดีย์ใหญ่พอดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นวิหารหรือเป็นลานอะไรสักอย่างก็คือฝนตกก็คือเราจะเข้าไม่ได้นะคะ ก็เดินไปสิ ขออนุญาตนะเจ้าค่ะ ขออนุญาตนะเจ้าค่ะ เนี่ยนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็ทางไปนมัสการพระพุทธชินราชนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังที่จอดรถนะคะ เราก็จะเข้าไปกันเป็นตึกนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นอาคารพระพุทธชินราชค่ะ เนี่ยเป็นอาคารตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำ
วัยรุ่น72กับ76ยังไม่ได้กินข้าวเลย
ยังไม่ต้องกินหรอกกินย้ำสมจำจำแจมนี่ก็เป็นน้ำพุนะคะ วัดพระพุทธชินราชนี้นะคะ วัด ก็คือจะติดกับวัดนางพญานะคะ แล้วก็วัดราชบูรณะนะคะ จะอยู่ติดกันนะคะ ถ้ามาวัดหนึ่งก็คือจะได้กราบสามวัดเลยค่ะนักเสี่ยงโชคก็คือแผงลอตเตอรี่เยอะมากนะคะ ใครสายมูก็คือแผงลอตเตอรี่เยอะมากมาได้นะคะ อันนี้นั่นเป็นตึกขายของร้านค้านะคะ มีที่ให้ช้อปปิ้งเยอะค่ะ เชิญมาได้นะคะ มีที่ให้ช้อปปิ้งเยอะค่ะ เป็นที่ขายของเลย ใครที่ละลายซับค่ะ มาได้นะคะ ไปไหมนะที่ละลายซับนะละลายซับไม่ละลายซับเหรอ
แต่ก็สิไปขึ้นรถแล้วก็เจ้า
อ่ะละลายซับอ่ะ นี่นะคะเป็นคันนี้แหละนะคะไปที่ละลายซับมาซื้อของมาอะไรได้นะคะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น พระโพธิสัตว์นะคะ เป็นศาลาเนี่ยเราเดินเข้าไปทางนี้เดินเข้าไปทางนี้นะคะโพธิสัตว์ลานน้ำพุตรงนี้ก็ที่เหมือนที่ยายแอร์ถ่ายเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ที่เป็นเจดีย์เป็นพระพุทธชินราชขอเชิญเข้ามานะคะ สาธุสาธุค่ะ